พอดีเนี่ยนะครับ มีคนคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอที่ผมเนี่ยนะครับ เอา พลอยไปออกใบ cer นะครับ ที่สวนอัญมณีเมืองจันทบุรีครับ แล้วก็เขาก็อยากให้ผมรีวิวว่า ค่าใช้จ่ายมันยังไงนะครับ แล้วก็ทำยังไงนะ เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับ เนี่ยผมไปค้นตู้เจออีก ผมจะเอาไป cer อีกครับ ก็เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูว่า ไปยังไง แล้วเวลาเข้าไปติดต่อมันอยู่ตรงไหนที่ไหนยังไงครับ เดี๋ยวติดตามชมครับ ผมมาถึงแล้วครับที่สวนอัญมณีนะฮะอย่างที่บอกว่าผมจะเอาพลอยเนี่ยนะครับ มารีวิวการตรวจพลอยที่สวนอัญมณีครับนี่ เรามาดูกันว่าจะมีแท้บ้างไหมสักเม็ดหนึ่งจากสี่กล่องเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันตรวจได้มันกี่บาทนะครับ แล้วก็เดินไปทางไหน ต้องเข้าตรงไหนยังไงแบบไหนชั้นไหนนะครับ ไปกันครับ มาถึงแล้วที่ตรวจพลอยครับ เดี๋ยวเข้าไปตรวจกันเลย อันนี้เป็นใบรับรองนะครับว่า เราจะต้องเอาแบบไหน จะตรวจพลอยก็กดกิ่งครับ เอาพลอยมาตรวจครับ
ต้องการตรวจกี่ชิ้นคะ
เอา3ชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้อันเม็ดไหนก็ได้เม็ดหนึ่งครับ
ออกใบ cer นะคะ
ครับ300ครับแบบ
ลูกค้าเลือกไหมคะ
มันอันไหนก็ได้ครับเลือกได้เลย หลังจากที่เราส่งแล้วเราได้ใบมาครับ ก็ เวลาส่งตรวจเนี่ยนะครับพลอยเนี่ยเขาจะรับตั้งแต่9โมงนะครับถึง3โมงเย็นเท่านั้นนะครับแม้ว่า ศูนย์อัญมณีจะปิด5โมงก็ตามนะครับแต่ว่าเขาทำงานถึงแค่3โมงเท่านั้นนะครับแต่ว่ามาได้ทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการแต่อาจจะหยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับก็ต้องตรวจสอบดีๆนะครับว่าเขาทำงานหรือเปล่านะครับทีนี้เรามารอกันครับว่าผลจะออกมาว่ายังไงครับ